ครับวันนี้เราจะมากินมาม่ากันนะครับคาโบนาร่า2ห่อนะครับ แล้วอันนี้คือถ้วยของเรานี่ ถ้วยไม่ใช่นี่คือหม้อนะครับ หม้อเล็กใช้ไม่ได้นะ มาม่ามันใหญ่ เอาน้ำอย่างแรกเราต้องเอาน้ำมาใส่กันเลย นี่นะครับก็ได้น้ำมาแล้วต่อไปเราเปิดแก๊สกันเลย แก๊สเปิดยากเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนโอเค แต่ละ อย่างแรกอย่างที่สองเราก็มาชิบกดลงไป แล้วก็ ได้แล้วนะครับ
คน
รอนะครับรอให้น้ำเดือด นี่เพิ่งจะเปิดไปเมื่อกี้รอให้น้ำเดือดนะครับ รอน้ำเดือดไปกันเลย เอามาฝาหม้อมาปิด
ทำไมใช้กล้วยทำไมใช้หม้อใหญ่เนี่ย
เอา นี่ฝาหม้อปิดไว้ โอเคครับรอให้มันร้อนโอเค แต่เราจะมาแกะซองมาม่าก่อนนะทุกคน นี่ครับแล้วก็แกะเสร็จ2 ซองเลยครับ
What the fuck?
นี่ น้ำก็เดือดแล้วนะครับ ใส่มาม่าลงไปเลย เปิดฝาหม้อแล้วก็ นำมาม่าลงไปใส่ นี่ครับ รอให้สุกนะครับรอให้เส้นสุกนะครับ ตอนนี้น้ำมันร้อนมากผมจะอะไรนะผมเบาแก๊สแล้วนะ ดิ เราต้องเอาถุงมือมาใส่ นี่นะครับแล้วก็เอาถุงมือมาแล้วนี่คือที่คีบของเรา นี่ ขยำขยำ เส้นสุกนะครับ คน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  รออีกแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคทุกคนน่าจะได้ที่แล้วนะ นี่เอาออกมาควันออกมาเลยจะร้อนแค่ไหนนี่ โอ้ยปิดแก๊สก่อนดีกว่าทุกคน หายฟองหายไปหมดเลย ถ้วยของเราอยู่นี่ นี่ครับ ถ้วยเราเอง แล้วก็ตักเข้ามาเลย นี่ครับ ใส่ถ้วย โอ้น้ำกระเด็นครับ เราก็ตักเส้นต่อนะครับ เมื่อกี้นะ มันมีคนมารบกวนเรานะ ผมไม่ไล่เขาไปแล้ว เขามาเปิดเพลงอะไรตอนผมทำคลิปอยู่ก็ไม่รู้ นี่ เส้นได้เยอะอยู่นะเนี่ย นี่อันนี้ผมชอบเล่นมาก นี่ อันนี้ผมชอบเล่นมากเลยเนี่ยเอาน้ำมาแล้วก็ เนี่ยมันจะมีเสียงเนี่ย ก็ใส่ แล้วก็ใส่ถ้วย ก็ ไม่ต้องเอาหมดนะ ขี้เกียจตักนะ โอเคต่อไปเราก็ไปใส่เครื่องปรุงกันเลย นี่ครับแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปแล้วครับ อย่างที่สองเราจะมาใส่ผงกัน แล้วก็ ให้มันเละๆมันจะได้ไม่เป็นก้อนนะครับทุกคน อย่างที่สองก็แกะ ได้ละ กล้องผมมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะทุกคน นี่ครับน่ากินนะ โอ เคทิ้ง ต่อไป แล้วก็มาคนกันเลยอย่างแรกเราต้อง ยกมานี่ก่อน เอาตะเกียบบ้านเรา และ
แล้วก็
ช้อนนะ นี่ครับช้อนผมก็ได้มาแล้วเราไปคนกันเลย เอ้ยยกไปก่อน โอ้ยมืดหน่อยนะ
มันไม่ได้อีคิโอ
มาดูเลยครับเราจะมาคนกัน โอเค ช้อน นี่นะครับเราจะมาคนกันเลย แกะตะเกียบ โอ้โหขยับดู แล้วก็คนคนคน เอาอันนี้ออกก่อนโอ้โหใช้ตะเกียบคีบเลย อันนี้ คนคนคน คน คน ไปเรื่อยๆนะทุกคน ได้ยัง ได้แล้วครับ เราไปกินกันเลยนะทุกคน นี่ คุณ นี่ เรามากินกันเลยคำแรกนะทุกคน นี่สปาเกตตี้คาโบนาร่านะไม่ใช่มาม่าคาโบนาร่านะทุกคน
น่ากินมากเลยนะครับ
เข้ากล้องด้วยไหม
แต่เมื่อกี้เข้าไปนิดนึงละ ให้เข้าอยู่
เข้าได้ นี่ครับ คำที่สอง
โอ้เสียบ นี่
คำที่สองให้กับคนที่ติดตามผมนะครับแล้วก็กดไลค์ผม อย่ากวน
โอเคโอเค
นั่นมิสเตอร์โอนะทุกคนกล้องเขาก็พังเหมือนกันเกือบระเบิดเลยทุกคน
โทรศัพท์ระเบิด
คำนี้เข้มข้นมาก ไม่อร่อยนะ
ไม่ติดนะไม่ใช่โทรศัพท์ของมิสเตอร์โอนะโทรศัพท์ของ
เค็มปี
อะไร อร่อยไหม
อร่อย
แล้วทำไมต้องตั้งให้มันงอดิเนี่ย
มันจะได้เห็น
ไออัศรีกินมาม่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
นี่ครับทุกคน โอ้โหเมื่อกี้นะเกือบติดคอแล้วคุณ โอ้ยเค็มปี เค็มปี โอ้ยเค็ม วันหน้าเราจะ พาทุกคนไปซ้อมมวยกัน ลูกวันพรุ่งนี้จะได้ไปเปล่านะ
มิสเตอร์โอก็กำลังจะต้มเสร็จละ อร่อย
เค็มบี
รสชาติเค็มปี
ไปดูไปไปดูไป ไปดูนู่น
อะไร
มาม่า
ยังไม่เสร็จ เส้นบางที่มันยังแข็งแต่บางที่มันนุ่มแล้ว
อร่อย
เจแกนเจียแกน
แต่มันก็อร่อยนะแต่มันเค็มไปหน่อย
เค็มเหรอ
ก็ชีสก็เค็มแหละนะทุกคน
รสชาติเค็มไอ กี่นาทีแล้วเนี่ย4 นาที
อร่อยมากเลย อร่อยมาก อืม อืม โอ้ตุ่ม
ขี้เล่นจริง
คำ นี่ครับเหลือประมาณนี้ เหลือไม่มากแล้ว ผมสงสัยมานานละ นี่ อันเนี้ย ของโอเคมันใช่เห็ดทรัฟเฟิลจริงนะครับ อร่อยอยู่นะ ถ้าเกิดเป็นเห็ดทรัฟเฟิลจริงๆมันน่าจะขายแพงกว่านั้นนะ เพราะมันติดอันดับโลกเลยนะ นี่ครับทุกคน อาบอัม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  อีก1 เดือนผมจะได้ชกมวยแล้วครับทุกคน ฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับ เมื่อวานผมไปซ้อมมวยผมลืมเอากล้องไปนะ นี่ครับทุกคนเหลือน้อยมากเลย คำสุดท้ายแล้วทุกคน ใครได้ดูพี่ปตทมาแล้วบ้าง พี่ปตทไปต่อยวันมา น่าเสียดายมากเลยทุกคน แพ้ แถมกลับไปสภาพนี่เละเลยนะ ตานี่แทบจะมองหรือลืมตาไม่ได้ หน้าบวมไปหมดเลย แสงอาทิตย์ก็แพ้ยูเสือแบ็คส่วนยูนินอ่ะชนะนะ พอจบ ปิ้ง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ